สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับในวันนี้นุชาจะมาพูดถึงปัญหาวัยรุ่นวัยใสๆที่เป็นกันเยอะมากๆ นั่นก็คือปัญหาเรื่องสิวสิวสิวที่เป็นวนเวียนกันมานะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่พบได้บ่อยมากที่สุด และในวันนี้นะครับนุชาอยากจะมาแนะนำโฟมล้างหน้าลดสิวทุกระยะจากเมนโทลาทั่ม2ตัวนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงโฟมล้างหน้าทุกคนทราบไหมครับว่าการล้างหน้าเนี่ยมันสำคัญมากๆ เพราะว่ามันมีผลทำให้เกิดสิวขึ้นได้ เพราะว่าถ้าเรานะครับล้างหน้าไม่ work ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้สิวของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แล้วสารสำคัญที่นุชามักจะแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวนะครับก็คือกลุ่มของ salicylic acid หรือว่า BHA สารตัวนี้นะครับเป็นสารสำคัญที่จะสามารถช่วยลดเชื้อสิว C. acne ได้ดีครับลดการอุดตัน แล้วสารตัวนี้จะเป็นตัวที่มีอยู่ใน เมนโทลาทั่มแอคเน่ ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ด้วยครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกจะเป็นโฟมล้างหน้าที่พัฒนามาสำหรับผิวเป็นสิวผิวมันโดยเฉพาะเลยครับนั่นก็คือ เมนโทลาทั่มแอคเน่ Deep Wash Cleanser จุดเด่นของโฟมล้างหน้าตัวนี้นะครับเหมาะกับวัยรุ่นที่มีปัญหาเรื่องสิวผิวมันมากๆโดยเฉพาะเลย เพราะว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ลดสิวโดยเฉพาะ แล้วก็มีสารลดสิวที่ดีมากตัวหนึ่งเลยครับมีสารสกัดที่ช่วยลดการระคายเคืองผิวอัดมาแบบแน่นๆ แล้วเวลาล้างหน้านะครับจะรู้สึกว่า refresh ผิวมากๆ แล้วก็กลิ่นของเขานะครับจะเป็นกลิ่น citrus อ่อนๆ แบบธรรมชาติด้วย ในด้านของ Active Ingredient หลักจะเป็นตัว Salicylic Acid จะสามารถช่วยลดการอักเสบลดการอุดตันได้ดีครับ ซึ่งสารตัวนี้เราพูดกันมาตั้งแต่ตอนต้นแล้ว และยังมี cica หรือว่า Centella Extract แล้วก็อะโวคาโดช่วยปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองผิว ลดผิวอักเสบ ลดรอยแดงจากสิวคุมมัน จากผลการทดสอบการทดลองใช้โฟมล้างหน้าสูตร Deep Wash ตัวนี้ เป็นตัวที่นุชาค่อนข้างชอบครับ เพราะว่าฟองของเขาเนี่ยนุ่มมากเวลาที่ล้างไปนะครับรู้สึกว่า refresh ผิว แล้วก็รู้สึกว่ามันนุ่มผิวไม่เกิดการระคายเคืองผิวเลย แล้วก็เวลาที่เราล้างนะครับจะรู้สึกว่ามันถูก refresh ผิว แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆแบบ citrus แล้วก็รู้สึกสดชื่นมากๆเลยครับ แล้วตัวนี้นะครับนุชาคิดว่าเป็นตัวที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันสิวอักเสบ แล้วก็นุชาสังเกตว่าเวลาหลังจากที่เราล้างหน้าแล้วเนี่ยไม่ทำให้เกิดอาการแห้งตึง แล้วก็รู้สึกว่าสิวอุดตันที่มันเป็นเม็ดๆที่มันหัวเปิดอ่ะมันหลุดออกมาแบบง่ายมากๆ วิธีการใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้นะครับนุชาจะใช้ตัวนี้เป็นตัวที่ล้างหน้าทั้งเช้าและเย็นได้เลยครับมาต่อกันอีกตัวจะเป็นตัวโฟมล้างหน้าสำหรับคนที่ชอบแบบเม็ด bead แต่ไม่บาดผิว นั่นก็คือ Mentholatum Acne Whitening and Oil Control Cleanser สูตรนี้จะมี Oil Control Bead แตกตัวเพื่อคุมมันเพื่อลดสาเหตุของการเกิดสิว และยังมีวิตามินซีช่วยทำให้ผิวของเราดูกระจ่างใสแบบไม่บาดผิวด้วยครับ สูตรนี้เหมาะสำหรับผิวมันมีรอยสิว และต้องการทำให้ผิวดูใสขึ้นเลยครับ จากการทดสอบการใช้โฟมล้างหน้าสูตร Whitening and Oil Control ตัวนี้นุชาค่อนข้างที่จะชอบเม็ด bead ของเขามาก เพราะว่าจะเป็นเม็ด bead เล็กๆ เวลาที่เราล้างหน้าไปเนี่ยโฟมจะนุ่มแล้วก็เม็ด bead จะแตกตัวที่หน้าเลยครับ แล้วก็มันจะไม่บาดผิวเลยนะ เวลาที่ล้างไปเนี่ยจะรู้สึก fresh สดชื่นมากๆครับ แล้วตัวเนี้ยไม่ทำให้เกิดอาการแสบผิว ไม่ทำให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็หลังจากล้างหน้าเนี่ยรู้สึกว่าคราบไขมันนะครับที่มันตกค้างผิวเนี่ยไม่มีเลย และหลังจากเช็ดหน้าแล้วครับก็ไม่ทำให้เกิดอาการแห้งตึงผิว สามารถใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้นะครับเป็นตัวสครับผิว 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ครับ โดยสรุปเลยนะครับโฟมล้างหน้า 2 ตัวนี้เหมาะสำหรับผิวเป็นสิว ผิวต้องการดูใส สามารถเลือกใช้ตามปัญหาผิวของเราได้เลย จากการทดสอบของนุชานะครับนุชาใช้ทั้ง 2 ตัวเนี่ย work มากๆ เพราะว่านุชาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันมาก ก็สามารถใช้ทั้ง 2 ตัวนี้ได้อย่างสบายใจ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดอาการผิวแห้งตึงด้วยครับ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเยอะๆอยู่นะครับสามารถใช้สูตร Deep Wash ได้เลย แต่ถ้าเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยสิวลดลงแล้วต้องการลดรอยสิวก็สามารถใช้สูตร Whitening and Oil Control ได้ เป็นตัวที่ใช้แล้วไม่ทำให้เกิดอาการแห้งตึง แล้วก็สบายผิวมากๆ สามารถใช้ 2 ตัวนี้นะครับปรับเข้ากับ routine ในการดูแลปัญหาสิวนะครับจะสามารถช่วยทำให้ routine ของการดูแลสิวของเราเนี่ยดีขึ้นได้อย่างแน่นอน และทั้ง 2 ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ราคาน่ารักมากๆนะครับสามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลย มีขายแน่นอนครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยลองต้องลองนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย